สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมาเทรดนะคะ หรือที่เรียกว่า ซื้อขายเหรียญ AC ในกระดานเทรด ATLANTIS ค่ะ ให้เราเข้ามาที่รหัสของเรานะคะ กด 3 ขีดค่ะ กดเทรดนะคะ เราจะเทรดอะไร ให้เรากดลูกศรเลือกเหรียญนะคะ เหรียญที่เราจะซื้อนะคะ อันนี้เราจะซื้อ USDT ค่ะ กดจิ้มไปนะคะที่ USDT ค่ะ รอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ USDT/AC นะคะ ราคาล่าสุดค่ะ last price นะคะ 0.9999 นะคะ แล้วก็ 00000000 นะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอแท่ง เขาเรียกว่าแท่งกราฟเนาะ สีเขียวคือราคาขึ้น สีแดงคือราคาลงนะคะ ค่ะ อันนี้คือประวัติการซื้อขาย ประวัติการเทรดนะคะ จะเห็นว่าราคาที่ 1 US เหรียญละนะคะ 1 USDT ค่ะ ก็จะมีออเดอร์ในการซื้อขายเนี่ยค่ะ 5 เหรียญบ้าง 3 เหรียญบ้างนะคะ ทีนี้เราจะลองมาออเดอร์ดูนะคะ ให้ได้สูงสุดตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ 5 USDT ค่ะ เราก็ใส่ 5 ไปนะคะ เรากดโชว์ค่ะ เรากด 100% เห็นไหมคะ ตรง amount เนี่ยค่ะ เขาจะเด้งกลับ เราก็พิมพ์ใหม่ค่ะ พิมพ์เลข 5 ใหม่เนาะ พิมพ์ใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด buy ค่ะ ก็จะขึ้นว่า post trade successfully นะคะ ก็ถือว่าการออเดอร์ซื้อ USDT ในครั้งนี้ค่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมีออเดอร์ค่ะ ออเดอร์นะ อันนี้ข้างล่างเนี่ยค่ะ วันนี้วันที่ 6 เนาะ เดือน 3 ค่ะ เวลาต่างประเทศนะคะ ตี 3 ซื้อ USDT โดยใช้ AC ซื้อนะคะ ราคาที่ 0.9999 นะคะ จำนวนที่สั่งซื้อคือ 5 เหรียญนะคะ เทรดฟรีด้วยนะคะ คำว่าเทรดฟรีหมายถึงค่าธรรมเนียมในการเทรดนะคะ 0.00749925000 นะคะ รวมที่เราใช้เงิน ใช้เหรียญ AC ซื้อก็คือ 5.00699925 นะคะ สถานะค่ะ เนี่ยค่ะ pending นะคะ อยู่ในระหว่างการสั่งซื้อนะคะ ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ